กราบเรียนเชิญท่านหม่อมราชวงศ์ปรีดิยาธรเทวกุล ให้เกียรติปาฐกถาพิเศษ เรื่องอนาคตประเทศไทยภายใต้ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน และขอให้การสัมมนาครั้งนี้ดำเนินไปด้วยความเรียบร้อยบรรลุผลสำเร็จตามวัตถุประสงค์ทุกประการครับ
คือสินค้าที่ไทยเหนือกว่าทุกประเทศใน10ประเทศนี้นะฮะ ยกตัวอย่างอาหารก่อนอาหารข้าวทำไมสะดุดรัฐบาลนี้ก็คงยังที่หนึ่งอยู่นะฮะข้าวน้ำตาลอาหารทะเลผลไม้กระป๋องผลไม้สดน้ำผลไม้ประเทศไทยนั่นนะครับที่เหนือเขาหมดนะฮะ เครื่องใช้ไฟฟ้าก็ประเทศไทยอีกที่เหนือเขาหมดใน10ประเทศนี้นะฮะ วัสดุก่อสร้างนี้ไม่ต้องพูดถึงเลยวัสดุก่อสร้างนี่เราเหนือเขาหมดเลยนะฮะปูนซีเมนต์เราก็ไปเปิดโรงงานทั้งใน เวียดนามปูนซีเมนต์เปิดโรงงานปูนซีเมนต์ที่กัมพูชาโรงงานวัสดุก่อสร้างที่เวียดนามทั้งสองโรงงานที่ อินโดนีเซียกำลังเปิดโรงปูนซีเมนต์ที่2ที่ กัมพูชาและกำลังพิจารณาพม่าอยู่นะฮะมันจะไปอย่างนี้เรื่อยๆนะครับผมพูดถึงอาหารข้าวทุกคนเข้าใจน้ำตาลเราเนี่ย น้ำตาลเราทั้งหมดเราเป็นที่2ของโลกแล้วนะเป็นที่2ของโลกแล้ว ที่เราส่งออกทั้งในโลกเนี่ยนะฮะ อาหารทะเล อย่างถ้าไทยบอกว่าใครเป็นบริษัทที่ส่งอาหารทะเลเก่งที่สุดเอาเรื่องแคนทูน่าก่อนแคนทูน่าเนี่ยอันดับหนึ่งของโลกคือ TUF นะไม่ใช่หนึ่งในเอเชียที่ไทยยูเนียนฟรอเซนพูดแล้วอย่าไปซื้อหุ้นนะยังไงก็ขึ้นไม่มีตกหรอกบริษัทนี้ไปเรื่อยๆนะ อาหารทะเลอื่นๆก็มีอีกเยอะนะที่เราส่ง ถ้าใครอยู่ที่อเมริกาหรือยุโรปเนี่ย ถ้าจะเลี้ยงเพื่อนอยากจะ มี shrimp cocktail เลี้ยงเพื่อนเนี่ยสามารถไปที่ตลาด แล้วไปซื้อได้เลยของไทยส่งไปขายเนี่ยมันเป็นเหมือนจานเป็นวงเนี่ยแล้วมี ไอ้กุ้งที่แกะเปลือกแล้วเกาะไว้หมด นะแล้วมีน้ำจิ้มตรงกลางแล้ว freeze ไว้ ฝรั่งมันซื้อกลับไปบ้านไปใส่ตู้เย็นถึงเวลาวันนี้จะมีเลี้ยงเพื่อนก็ออกจากตู้เย็นมาวางไว้ชั่วโมงหนึ่งน้ำแข็งละลายหมด shrimp cocktail นั้นกินได้เลย จิ้มกินได้เลยขณะนี้อาหารทะเลเราทำชนิดที่ว่า ใกล้ถึง เข้าปากได้แล้วนะฮะไม่ต้องไปคลุกอะไรกันแล้ว โอกาสของ AEC เนี่ยมันไม่มีเฉพาะรายใหญ่ ที่จะไปค้าขายหรือไปลงทุนนะ รายเล็กก็ไปค้าขายและไปลงทุนได้ พวกเฟอร์นิเจอร์สำเร็จรูปกำลังเล็งตลาดพวกนี้อยู่นะเพราะพวกเฟอร์นิเจอร์สำเร็จรูปเนี่ยเขาจะทำได้เอาเกรดอย่างถูกก็มีนะฮะอย่างแพงก็มีเขากำลังเล็งตลาดพวกนี้อยู่ว่าไปพับเดี๋ยว บ้านใหม่กำลังเกิดขึ้นออฟฟิศกำลังเกิดขึ้น ตึกธุรกิจกำลังเกิดขึ้นในที่สุดก็ต้องใช้เฟอร์นิเจอร์ ที่ทำด้วย แบบที่สำเร็จรูปที่ทำในไทยเพราะต้นทุนมันถูกกว่าเฟอร์นิเจอร์ที่ทำด้วยไม้จริงเยอะของพวกนี้มันเกิดเป็นโอกาสขึ้นอย่างมหาศาล และดูให้ดีว่ามีประเทศไหนในอาเซียน ที่พร้อมจะฉวยโอกาสนี้ไหมไม่มี เพราะมันไม่มีโน้ตฮาวในสินค้าตัวนั้น เราไปเนี่ยเราไปด้วยความได้เปรียบของหนึ่ง เรามีโน้ตฮาวที่สินค้าลักษณะอย่างนั้น นะฮะลักษณะที่กินใช้หมดไปนี่แหละ เรามีสามารถผลิตสินค้าได้ต้นทุน เหนือกว่าคนอื่นในอาเซียนทั้งหมด
เรียนดร.กอบศักดิ์ครับก็คือเป็นที่ทราบกันดีตอนนี้คือภาวะเศรษฐกิจของประเทศไทยนะครับอยู่ในสภาวะที่ชะลอตัวถูกไหมครับ ไม่ว่าประเทศใหญ่ๆอย่างเช่นสหรัฐอเมริกายักษ์ใหญ่ญี่ปุ่นจีนหรือยุโรปเนี่ยนะครับเราก็จะเห็นว่าอยู่ในภาวะชะลอตัวเช่นเดียวกันนะครับ ถ้าเรามามองมุมมองว่าอยากทราบว่าทิศทางประเทศเศรษฐกิจในประเทศไทยเนี่ยนะครับในปีหน้า 2557 เนี่ย จะมีทิศทางควรจะเป็นเช่นไรนะครับ และมองถึงปัจจัยสนับสนุนหรือปัจจัยเสี่ยงเนี่ยนะครับที่ของเศรษฐกิจไทยในปีหน้าเนี่ยมันจะมีอะไรบ้างครับ
ในเรื่องของแนวโน้มเศรษฐกิจผมอยากจะแบ่งออกเป็น2ช่วง ช่วงหนึ่งก็คือเรื่องของสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ในขณะนี้ในเรื่องของแนวโน้มเศรษฐกิจสิ่งที่ในปี 56 แล้วกำลังจะจบปีนี้ไป แล้วพอหลังจากนั้นมันก็จะเป็นฐานที่เป็นสิ่งที่ส่งเมืองไทยไปสู่ช่วงปี 57 ว่าปี 57 จะเป็นอย่างไร รวมถึงปัจจัยเสี่ยงต่างๆ เชื่อไหมครับว่าทุกอย่างพลิกผันเร็วมาก เพียงในระยะเวลาแค่ 2-3 เดือนหลังจากนั้นจากประมาณเดือนเมษาเข้าสู่ประมาณเดือนพฤษภามิถุนาเนี่ยทุกอย่างเนี่ยพลิกหมดเลย ก็คือว่า จากข้อมูลเศรษฐกิจที่เริ่มออกมาว่า ไปไม่ได้ไตรมาสที่ 1 หลังจากนั้นก็มี ข่าวลือเรื่องของการที่อเมริกาจะถอนสภาพคล่องกลับ คราวนี้หุ้นก็ตกระเนระนาดตกไปถึง 1,200 กว่าๆมีอยู่ช่วง 1,300 1,200 แล้วพอหลังจากนั้นก็มีเรื่องของค่าเงินอยู่ๆก็อ่อนครับจาก 28.50 บาทเนี่ยขึ้นไป 32.40 บาท 4 บาทเลยนะครับในเวลาไม่กี่เดือนเหมือนกัน อันนี้หลายคนก็รู้สึกโอ้โหปีนี้มันผันผวน แถมยังมีครับ สงกรานต์เลือดครับจำได้ไหมครับ สำหรับคนที่ ลงทุนในทองคำ สาดน้ำสงกรานต์ไปร้องไห้ไป เพราะว่าอยู่ๆระหว่างที่ตลาดปิดทำอะไรไม่ได้ ราคาทองคำตกไป 10% ในระยะเวลาไม่กี่วันเท่านั้น ผมว่าช่วงนี้ผมว่าเป็นปีของความผันผวน มีคนถามผมนะครับว่าทำไมบริโภคปีนี้มันแย่ ผมคิดว่ามันมาจาก3ส่วนเราต้องเข้าใจ3ส่วนเพื่อจะได้เข้าใจว่าอนาคตมันจะมีปรับตัวดีขึ้นหรือเปล่า ส่วนแรกเนี่ยมาจากเรื่องรถคันแรกผมมั่นใจ เพราะรถคันแรกเนี่ยที่ซื้อกันไป 1,300,000 คันเนี่ย มีต้นทุนในการดูแลรถเนี่ยอย่างน้อยค่าผ่อนรถก็ประมาณ 10,000 บวกค่าน้ำมันบวกค่าดูแลรถบวกค่ากรมธรรม์เฉลี่ยแล้วเนี่ยเดือนหนึ่งผมว่ากำลังซื้อเนี่ยหายไปจากระบบประมาณเกือบ 15,000 ล้านบาทต่อเดือน นี่คือไม่น่าแปลกใจว่าทำไมคนถึงบ่นตั้งแต่ต้นปีไงครับว่าทำไมคนไม่ซื้อของมันจะมีเงินซื้อของที่ไหนเพราะเงินมันไปจ่ายค่าผ่อนรถหมดแล้ว คนที่รวยคือผมครับ แบงค์รวย <laughs> เพราะเขาจ่ายให้ผมอยู่ แต่ว่าคนที่จนก็คือผู้ผลิตแล้วก็ พวกสินค้าอุปโภคบริโภคเพราะมันไม่มีกำลังซื้อแล้วเพราะมันมาซื้อผมหมดเลย แต่นี่คือหัวใจไงว่ามันทุกเดือนต่อเนื่องกันทุกๆเดือนลักษณะนี้ พอหลังจากนั้นอันที่2ครับถามว่าทำไมกำลังซื้อมันหายไป เชื่อไหมครับคนไปพลอตว่ายอดขายบ้านขายคอนโดเนี่ยเทียบกับดัชนีเซ็ตเนี่ยมันไปด้วยกันอย่างดียิ่งพอดัชนีตก ถามเกิดอะไรขึ้นก็คือว่าตอนต้นปีมกรากุมภามีนาเมษาเนี่ยผมบอกเลยว่าแมงเม่ารุ่นใหม่เข้าสู่ตลาดหุ้นเยอะมาก
ตอนนี้เราเป็นที่ทราบกันดีว่าภาคอุตสาหกรรมเราจะมีปัญหาเรื่องของต้นทุนที่มันเพิ่มขึ้นในภาคอุตสาหกรรมนะครับ ประกอบกับสภาวะเศรษฐกิจอย่างที่กล่าวไว้คือชะลอตัวลงที่ผ่านมาอย่างที่ดร.กอบศักดิ์ได้พูดถึงเมื่อกี้นะครับ ดังนั้น จริงๆแล้วจึงอยากจะทราบว่าทิศทางของอุตสาหกรรมไทยในปีหน้าเนี่ยนะครับ จะมีแนวโน้มเป็นอย่างไร
ความผันผวนหรือความเสี่ยงเนี่ยก็อย่างที่ดร.กอบศักดิ์ได้พูดไปแล้วก็คือเรื่องของค่าเงินนะฮะ พอมาถึงช่วงหลังจากช่วงเดือนเมษายนเป็นต้นมาผมเข้าใจว่าแบงก์ชาติตั้งหลักได้ <laughs> ตอนต้นปีอาจจะตั้งหลักไม่ทันนะพอแล้วก็ปัจจัยที่โถมถาเข้ามาเนี่ยก็ค่อนข้างแรงด้วยนะฮะตอนนี้เนี่ยเมื่อเรื่องของ QE นี่เริ่มแผ่วลงเรื่องของการเคลื่อนย้ายเงินทุนเนี่ยเริ่มแผ่วลง นะแบงก์ชาติก็ตั้งหลักได้แล้วก็ตั้งแต่นั้นมาผมก็คิดว่าแบงก์ชาติบริหารเรื่องของค่าเงินได้ดีมากนะฮะมีเสถียรภาพอย่างมากนะครับ ตอนนี้เนี่ยเรากลับมากังวลว่า มันอาจจะ ปัจจัยลบเกี่ยวกับเรื่องของการเมืองเนี่ยมันอาจจะส่งผลทำให้ค่าเงินของเราเนี่ยแผ่วลงไปหรือเปล่าด้วยซ้ำไปนะครับเพราะฉะนั้นในประเด็นเรื่องของค่าเงินเนี่ยเรามองว่าไม่ใช่เป็นความเสี่ยงมากนักนะครับแต่ขณะเดียวกันเนี่ยถ้าเรามองว่าในปีหน้า เรื่องของปัจจัยเสี่ยงเนี่ยจะอยู่ที่ตรงไหนนะครับผมจะเรียนว่าปัจจัยเสี่ยงเนี่ยเรื่องของตลาดของอาเซียน นะครับ ตลาดเอเชียตรงนี้เนี่ยยังมีข้อกังขาอยู่พอสมควร การขยายตัวไม่ว่าทางด้านอสังหาริมทรัพย์หรือว่าเรื่องของการผลิตอะไรก็แล้วแต่ของจีนเนี่ยนะครับที่ขยายตัวทางภาคอุตสาหกรรมทางภาค การก่อสร้างทางด้านการขนส่งเนี่ยนะครับของจีนเนี่ยขยายตัวรวดเร็วมากเพราะฉะนั้นการชะลอตัวเนี่ยก็ต้องมันมีโมเมนตัมอยู่ ก็ต้องมีการค่อยๆผ่อนลงนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยผ่อนลงถึงระดับที่เขาคิดว่า น่าจะเป็นจุดที่พอใจ ขณะเดียวกันมันก็จะมีจุดที่มัน overshoot นะครับก็คือผ่อนจนกระทั่งมันจะขยับขยายไปไม่ได้ ซึ่งตรงนี้น่าเป็นห่วง ซึ่งภาครัฐเองของจีนเนี่ยนะครับก็เริ่มมองถึงเรื่อง QE เหมือนกัน ว่าจะทำไงที่ถ้าเกิดมันชะลอตัวมากกว่าที่มันควรจะเป็นแล้วเนี่ยจะต้องมีมาตรการที่จะมาผลักดันมันเหมือนกันนะครับไม่ให้มันชะลอตัวมากเกินไปนะฮะ